จากเหตุที่สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่นครปฐมไปดูกันที่ประเทศจีนเหมือนกันครับช่วงนี้ประเทศจีนคนก็เดินทางเยอะเพื่อที่จะไปไหว้เชงเม้งนะครับก็เป็นความเชื่อและก็ธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำกันมานาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชนครั้งใหญ่ครับในเมืองฉางโจวเนี่ยฮะ
เอาให้ดูอีกดูรูปเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นนะคะ ภาพเมื่อครู่เมื่อครู่นี้นะคะคือรถบัสวิ่งอย่างเร็วเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าเป็นถนนลื่นด้วย
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการชน แล้วก็ติดต่อโอ้โหรถ ยี่สิบ คันค่ะ ก็ประสบอุบัติเหตุตรงนั้นไปทันทีเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งรถบรรทุกรถบัสแล้วก็รถยนต์อีกด้วย
ครับ
ถ้าเกิดรวมๆแล้วเนี่ยคือรถบัสอย่างน้อยสองคัน รถบัสสามคัน รถยนต์อีก ยี่สิบ คันนะคะ ซึ่งวันที่เกิดเหตุก็เป็นวันแรกของวันหยุดเทศกาลเชงเม้งอย่างที่คุณมนชัยว่าไว้นะคะทำให้บนท้องถนนเนี่ยมีรถสัญจรค่อนข้างหนาแน่นค่ะ
ก็ตอนนี้นะฮะถนนก็ลื่นด้วยที่ประเทศจีนนะครับดังนั้นไม่เพียงแต่จะประเทศจีนหรือว่าประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับก็ต้องใช้สติแล้วก็ขับระมัดระวัง
ใช่ค่ะ อืม อ้าว ต้องระมัดระวัง อืม
ครับ
จริงค่ะ ขับรถขับรานี่ยังไงก็เขาไม่ชนเราเราก็ไปชนเขามีอยู่สองทางเท่านั้นงั้นต้องระมัดระวังตัวเองมากที่สุด
ครับ